ครับวันนี้อยู่เกม Roblox กับ map The Horror Yes App Update นะครับ มันก็อัปเดตจริงๆแหละ ผมรู้ตั้งนานแล้วมันอัปเดตใช่ไหมครับ ห้องพระบิดา ว่ามันแหลกมากเลยอะ ความจอ โอ้โหแม่งโคตรแหลก อะไรนั่นอะ กูเห็นภาพเบลอๆแล้วกูทะลุออกมาจากนี่ได้ไงวะ อะไรวะน่ะ อะไรวะนั่นน่ะ แล้วมึงจะปิดทำไมวะเพื่อน เลยเลย ไปแล้วมั้ง ไปไป ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ตกใจหมดเลย สัตว์ ตาย โอ้แม่งไอ้หน้านี่มันจะเข้ามา เฮ้ย ตกใจหมด เชี่ย นะไอ้หน้าเด็กแห่งยุค90เพื่อนระวังไอ้หน้าเด็กเนี่ยไอ้หน้าเด็ก ไอ้ยุค90มันไม่น่ากลัวแต่ โอ้โหนายไปลงนายไปไหนเนี่ยนายอาบน้ำอยู่ในนี้เหรอฉันบอกแล้วว่าอย่าไปลงในน้ำมันสกปรกเข้าใจไหม อันนี้ชั้น3เด็กผีแห่งยุค90จะมากันทำไมวะเนี่ยโอ้ ทำไมมันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย จำได้มันมีจุดเซฟอะไร ไปตรงนู้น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  ห้ามเกิดโอ้ยเกิดร้องไห้ ไม่ไปใน backroom ดิ เออ backroom ก็อัปเดตว่ะ ไม่ได้อัปเดตแค่ มันไม่มีไฟเท่านั้นแหละ ที่เราเจอมันเป็นแต่ไอ้หน้าโง่ๆที่อ่ะ Help me Help me จุกมันจุกมันนะเลนจุกมัน โอ้อุตส่าห์จุกมันได้ ยุค90นี่ก็น่ารำคาญ ไปก่อนไป ตาย ตาย แล้วมันออกมาจากไหนวะ Hey guys. Hey guys. เอาไป Hey guys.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  กูตาย ไอ้ยุค 90 เวร กูตายด้วยยุค 90 น่ะ เห็นไหมน่ะ ยุค 90 นั่นน่ะ ไอ้ยุค 90 มึงจะปิดทำไม กูอยากดูยุค 90 เว้ย นั่น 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 ยุค 90 ยุค 90 มันฆ่าอีหมอนี่ตายไปแล้ว โอเค ไอ้ยุค 90 จริงๆ เนี่ย จริงๆ อะ ใครคิดว่าผมเก่งบวก 1 ใครคิดว่าผมโง่ คอมเมนต์ กูว่ากูโง่ ไอ้ยุค 90 มันจะมาทำไมวะ ขออีกสักตาหนึ่งถ้าผมตายอะ ขออีกสักตาหนึ่ง กูขออีกสักตาหนึ่ง ขอเข้าห้องพระบิดาก่อน เชี่ย โอ้เย่ โอ้โห โดนประตู โอ้เย่ Backroom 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 ไม่มี backroom ไอ้นู่นไงห้องพระบิดา ไปนู่นดีกว่า ขึ้นข้างบนจะไป backroom อยากไป backroom จังเลย Backroom อยากไป backroom อยากไป backroom โอ้ยเชี่ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย